ครับ
แต่นี่มองดูแล้วอุ้ยมีเราไฟอยู่คนเดียวมันไม่ใช่เรื่อง
ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวตกลงนะหนูชื่ออะไรนะ
อ๋อ แดงชื่อแดงค่ะแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องอันนี้แล้วค่ะเพียงแต่ว่าเคย
อ๋อจะได้ไหมมันจะได้มาคุยจะได้อ้างอิงด้วย
อ๋อคือค่ะแล้วก็มีน้องแล้วก็มีหลานอีกคนนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพาไปรู้จักอันนี้จากนั้นโทรทัศน์เขาเคยมาออกรายการเรื่อย
เออ เออ นะ
คือเพราะว่าแบบอันนี้ของเขาจะเป็นลักษณะงาน handmade
อืมอืม
งาน handmade แล้วเขาก็จะทำเกี่ยวกับของ
จะถามว่าจะมีงาน
ปากช่อง
handmade ไหมเพราะว่า
นี่ไงคะนี่ไงคะหลาน
แล้วเราจะต้องผลิตแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเรา
นี่ค่ะที่นี่เลยค่ะอ๋อที่นี่หลานทำอยู่แล้วพี่ก้อง
เนอะ
หลานอันนี้ก็ปีศักดิ์เป็นหลานและอันนี้ก็จะเพิ่งมาเปิดกันได้2-3 ปีก็ทำแล้วก็บางทีเขาก็มาผ่านมา
อ๋อ ครับครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
คุณอาเขาทำเกี่ยวกับเรื่อง
อาจารย์ทำวิจัย
พวก วิจัยของลาดกระบังลูก
ก็มาสำรวจตลาดเก่า
อ๋อ
เราอยากได้บ้านเรา
เพื่อจะ อนุรักษ์ไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ก็ที่นี่คนมาหาทำสารคดีกันเยอะลอง
ครับ เอ๊ะผม คุ้นๆจังครับ
อาจารย์อยู่ลาดกระบัง
นึกดูลาดกระบัง
ครับผมก็เด็กลาดกระบังเหมือนกันครับ
นี่จบลาดกระบังค่ะ
จบคณะอะไร
จบลาดกระบัง
ครุศาสตร์
นี่อาจารย์ครุศาสตร์สถาปัตย์
อ้าวค่อยๆนึกสิลูก
อ๋อ ผมทาง ไอผม ศิลปะอุตสาหกรรมอะครับ
สอนี่รุ่นไหนเรียนอาจารย์ดมศักดิ์อาจารย์ถาพร
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเจอกันจนได้อ้าวเห็นไหมอ้าวอ้าวอ้าว
ตอนนี้ก็เปิดปอโทแล้วเออ
ครับ
เห็นไหม
ดีเลย
เจอกันแล้วลูกศิษย์ดีเลยค่ะ
ไม่จะได้เป็นผู้นำอ่ะ
นี่ไงจะมาให้อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวพามาหาหลานเดี๋ยว
อยากให้เป็นผู้นำที่นี่
อ๋อครับ
พามาหาหลาน
เอ้ยตอนคุณจบปีอะไรก็ต้องเห็นงานของอาจารย์นี่ที่อาจารย์อนุรักษ์ตั้งแต่สามชุกอ่ะ
เออผมจบมา
47 47จบยัง
จำพศจบไม่ได้ครับแต่ผม
ว้าย
เฮ้ยเข้าปีอะไรล่ะ
อยากตีหลานจังเลย
ผมจบมา 40 ปีแล้วครับ
เฮ้ยเพิ่งจบเอง
ครับ
10 ปีปีนี้
10 ปี
ก็ต้องประมาณสักสี่
ถึงน่าจะอยู่ในช่วงนั้นมั้ง
ก็เห็นดิก็
ห้า
ครับ
สี่
ต้องเห็นงาน
ผมจำเสียงอาจารย์ได้อะ
ห้าสี่สี่สี่ห้า
แล้วเออใช่
ครับ
ดีแล้วได้เจอกันเลยสิดีนั่นมาไปบอกว่าเดี๋ยวไปหาหลานได
เออ พอตอนนั้นอาจารย์ก็ฝึกบัณฑิตเธอ้ดิ ถ้า10 ปีที่แล้วตอนรับปริญญาก่อนจะรับปริญญา
ครับ
ถึงได้จำเสียงอาจารย์ได้
ครับ
งั้นมาถูกแล้วลูก
เอออย่างนี้ดีตอนนี้
อ๋อได้คุยกับอาจารย์
ครับ
ก็เลยคุย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ว่า เมื่อกี้อาจารย์ไปตามมาตามลายแทงกันนะ
ครับ
ที่เคยสำรวจไว้ครั้งก่อน
อ๋อ
ก็ไปเทศบาล5ไม่มีอะไรแล้ว ก็มาที่นี่
ก็มาแถวเราอะนะลูกเนาะที่
ครับ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยได้ทุนมาจะขึ้นไป
work
นี่ทั่วอีสานเลยคราวนี้รัฐบาลให้มา
ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
ก็เลยมันจะมาเก็บไว้ก่อนเอองั้น
อันนี้มีอะไรให้อาจารย์ดูเยอะเลยค่ะ
แล้วคุณ
ใช่ครับ
อาจารย์ค่ะอาจารย์ดูของหลานค่ะ
เราจะฝากงานด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
อาจารย์ดู
ก็
งาน
อย่างของลูกศิษย์เลย
ที่หนึ่งก็คือหมายว่าคุณในเนี้ยมันมีหัตถกรรมอะไรบ้าง
อืม
สำหรับคนปากช่องเนี่ยนะ
ครับ
ฝากด้วยเรื่องหนึ่งนะ
ครับหัตถกรรมเหรอครับ
ไอ้ฝีมืองาน
เครื่องปั้นเครื่อง
งานฝีมือ
ฝีมืออะไรต่างๆที่ว่ามันเป็นของที่สำหรับนักท่องเที่ยวจะมาซื้อหาได้บ้าง
งาน
อ๋อครับครับ
เงี้ย แล้วเราก็นั่นไว้อาจารย์อยากจะทราบจากคนท้องถิ่นเงี้ยอันนี้มันจะเร็วหน่อยจริงๆมาก็ต้องมาหาลูกศิษย์ไปเรื่อยถ้าเจออย่างคุณเนี่ย
ครับ
ก็จะดี สองก็ อย่างหลังนี้อาจารย์ดูเสร็จแล้วมันกว้างยาวเท่าไหร่
อืม
มันลึกเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอะไรเพิ่ม
ครับอาจารย์ลองเดินไปดูได้ครับ
ได้ได้ เดี๋ยวอาจารย์เดินดู
ครับ
แล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมก้องครับอาจารย์
ก้องชื่อจริง
เลิศศักดิ์ครับ
เลิศศักดิ์จบมาสอมา10 ปีแล้วครุศาสตร์
ครับ
แล้วเทศบาลเขามาคุยอะไรมั้งบ่าเนี่ยเรื่องการอนุรักษ์อาคารไว้เนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
แต่ถ้าอาจารย์อยากคุยกับคนที่เป็นแกทำงานอยู่การท่องเที่ยวของเทศบาลนะครับแกชื่อพี่โอ
เออเออ พี่โอ
แกมานั่งอยู่เล่นกับเมื่อก่อนผมขายกาแฟแกมานั่งคุยกับผมบ่อย
เหรอเหรอ
ครับแล้วก็
แม้ นามบัตรอาจารย์หมดเดี๋ยวอาจารย์เขียนชื่อไว้
ได้ครับผม
นะ